ไม่เจอ
เข้าโรงพยาบาลด่วน
มันไม่มีฉุกเฉินหรอ
มี แต่ผมไม่รู้จักประตูฉุกเฉินผมไม่เคยไปโรงพยาบาลวานอน ไปตั้งแต่ตีสองกว่า
อืม
กว่าจะหาหมอเจอตีสาม
อืม
คือไม่เพื่อนบ้านเขียวเคาะมันไม่ตื่น เก้าเก้าแบบผมมันเข้าหูผมผมก็เข้าห้องน้ำเนาะเอาน้ำใส่หูแบบจะให้มันออกแต่มัน
ลึก
มันไม่มันไม่ออกเลยมันตัวใหญ่ถ้าปกติถ้าเป็นตัวเล็กมันออกไง ถ้าเป็นมดเป็นอะไรอ่ะมันออก
คือบอกยาสูบใส่
<laughs>
ยาสูบไหม
เออเนาะ
โมโหแล้วนอนโอ้ยนอนปวดอยู่ประมาณสักเครื่องชั่วโมงนี่แหละบ่ไหววะ
ใส่ยาสูบเด้อ
ไปเลย
ทา
ไปโรงพยาบาลเลยเคาะเรียกไอ้คนห้องตรงข้าม มันก็ไม่ตื่น
ผมว่าไม่น่าได้ยินเสียงนะ
สูบยายังไม่รู้จักประโยชน์ของยาสูบเว้ย
โอ้ย
เอาใส่น้ำแล้วก็บีบใส่
อ่าเอาใส่น้ำมันก็บีบใส่มันได้กินยาสูบก็ออกมาเลย
มันจะออกครับ
เอาเหรอมันไม่ตายเหรอ
ให้มันเปียก
หามันมุดเข้าไปข้าวก็เก้าในบาทเนี่ย
บ่ตาย
ไม่เข้า
เจ้าก็ใจ
มันมุด
หมอมันตัวใหญ่หมอยังตกใจเลยเฮ้ยตัวใหญ่ยังผมไม่รู้มันเข้าไปได้ยังไงหมอวะ
ไม่ทายมาเบิ่งบอก
มันคล้ายๆครับเอ่อมันแม่งเอียงว่ะแม่ง
แมงสาบ
เออคล้ายๆคล้ายๆแมงสาบแต่ว่าบอแมนตัวมันตัวน้อยกว่า
แมงกระแทก
เออ มันจะประมาณตัวเท่านิ้วก้อยนี่แหละ
อืม
เออ
กระแทกแมงกระแทก
ตัวใหญ่
มันแข็งอยู่
เออ มันมุดเข้าไปเลย
เข้าไป
ออกมาผมยังตกใจผมว่าจะถ่ายผมลืมผมนึกอะไรไม่ออกปวดหู
โอ้
โอ้ปวดหู
เออ
เกิดแมงเข้า
จนปวดเลยอะ
นะ
แบบมันเข้าไปจะถึงเอ่อข้างในเออ
อืม
แล้วคันหูด้วยไหม
ฮะ
คันหูด้วยไหม
ตอนแรกก็คันๆแหละตอนตอนทีนี้มันปวดเลย
ตัวเท่านี้ก้อยเลยป้าดตัวใหญ่
ไปตีสองกว่ากลับมาตีสาม
ไม่ต้องถอดเลย
กว่าจะได้นอนก็เกือบตีห้ามันนอนไม่หลับ มันระแวงกลับมานี่นอนไม่หลับเลยระแวง
ออกเลยไม่ยาก
ระแวงระแวงนี่เปิดไฟไว้ก่อนเลยแล้วหาแมลงออกให้หมดเลย
มันไม่กวาดห้อง
ตีห้าเจ็ดโมงตื่นมา
อืม
เออ แล้วสองคนนี้มันก็อาบน้ำอยู่ เออลุกขึ้นมาอีกทีแปดโมง
อืม
เออ เออแล้วก็มาแลกตังค์แล้วก็ออกมานี่แหละ
อืม
แทบไม่ได้นอนเดี๋ยวจะกลับไปนอนอีกแล้ว เพราะว่ามันผิดสโลแกนปกติมันต้องเที่ยงทำเออมันมันนี่มันเก้าโมง
หน้าตาเลยแดง
วันนี้รวบรวมนางรำเนื่องใน
ฮะ
เอฟ ซี จากไหนคะ
อันพ่อว่าอันค่าอันค่าของอ่ะยาย
พ่อจ้า
พ่อจะเหลือบ่ครับ
พ่อเหลือจ้า
ที่เหลือที่ที่เหลือเป็น
ใส่ เงินให้มันเป็น
ที่เหลือเป็นติปด้วยครับ ครับผมก็อยาก
อ่ะ
อยากที่ค่ารถได้แล้วนะครับเนาะ
ให้ให้อาชิตเนาะบอกว่าวันนี้เป็น เอฟ ซี จากท่านใดนะ
เพราะว่านี่เพื่อนเป็นอ่าพี่พี่ฝนนะครับ พี่ฝนจากญี่ปุ่นหรือไม่ถ้าถ้าเราถ้าเขาเข้ามาคอมเมนต์ในช่องเราแต่ก่อนเนี่ยเขามาคอมเมนต์ทุกๆช่องนั่นแหละ
อืม
พี่กันนิกาเอโดะ
อืม
นั่นแหละ
จ้าก็ขอบคุณมากๆ
โอ้
พูดได้ล่ะ
พี่กันนิกา
พี่กันนิการ
พี่กันนิการละแต่แต่ก่อนนะเราจะรู้จักชื่อแกในพี่กันนิกา
ครับผม
พอดีเราเคยมาสื่ออันรูทีนน้
อืม
ครับ
ำอยู่กับอันแอดไล่ปากแปรละ
อืม
เพิ่นก็เลยติดต่อมา
จ้ะ
เฮ็ดให้แน่ที่จริงพรุ่งนี้นะถึงจะเป็นวันเกิดแก
โอ้
แต่ทีนี้ผมบอกว่าวันที่เก้าไม่ว่างไม่มีใครว่างเอาไปศาลกันหมด
ครับ
เออแล้วผมก็ไม่ว่างด้วยอะไรเงี้ยแกก็เลยเอาเป็นวันที่แปดก็เลยแบบว่าอวยพรให้ลุงไปด้วยเลย
ค่ะ
ครับผม
เดียว
อืม
ได้สองต่อ
แล้วแกก็ส่งมาให้ค่าเค้กให้ลุงด้วย
อืม
แม่
เค้กวันเกิดลุงนั่นแหละ
ครับ
กันเพราะว่าเดือนนี้วันเกิดลุงก็วันที่สิบเจ็ด
ครับผม
ก็วันนี้แกก็ลำถวายพร้อมกันไปเลย
ครับ
อวยพรให้ลุงไปด้วยของแกด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับผม
แต่เค้กวันเกิดก็ค่อยว่ากัน
ค่ะ
ใกล้วันก่อน
ค่ะ
โอ้ยจะบอกแล้วเด้อจะบอกพญาพลเด้อ
อยู่
จะบอกพญาพลว่ามี
อยู่อยู่นี่เด้อ
ไม่บอก
ไปสั่งร้านนั้นเด้อเนี่ยอยู่ใกล้ๆนี่เอง
สัมภาษณ์
ครับ
มามา
อ่าแล้วแล้วแล้วถามสัมภาษณ์หน่อยเรามาทำอะไรครับ
มาทำอะไรหรอ
สัมภาษณ์กับเจนิด
มาทำอะไรก็ได้
ตอนนี้ก็เป็นหมวยนิด
ครับผมเจไปไปครับผมอ่าทีมงานทีมงานจำปาดงครับ
แล้วนะ
ผมรถอ่าเก๋งคันสีขาวนะครับ อย่าให้กลับโดยสวัสดิภาพนะครับ ดักไว้ครับ ดักไว้
แหมใช่สิได้ซองมาเรียบร้อยแล้วนี่
ใช่ครับ ผมกำลังจะ
แล้วไล่เรา
เมื่อกี้นี่กำลังจะแบบว่าหอบกันหนีอยู่ ทั้งเงินค่าลำทั้งหนึ่งค่าคอมเว้ย
ดูใน
ได้หลายมืออยู่ด้วย
เมื่อคืนชิดมันทวงมันทวงออนไลน์นะ
มันบัน
ใช่ เมื่อคืนนี้ทวงไม่ได้ดิเดี๋ยวคนอื่นไม่ได้
มี เอฟ ซี สั่งเสื้อให้
แต่ว่าแต่แต่เดี๋ยวเราไปให้ที่ลุง
เก่งจัง
ให้ลุงให้ลุง
เก่งไซไปยัง
เพราะว่าในนั้นมันก็จะมี
ในกลุ่ม
อ่าสมทบสร้างองค์ปู่ด้วย
เออ ดูเด้อ มีรายชื่อแม่มาต่อยนะ
เพราะว่ามันจะเป็นยอดที่
มีแม่ต่อยช่างพง
พี่อ้อมเขาขายของนั่นแหละสมทบสร้างองค์ปู่ด้วย
คู่โกโก้ไลท์คู่โกโก้ไลท์แจ้งด้วย
ค่าของของ
ในโพธิ
แต่ละช่อง
ในโพธิ
แต่ส่วนของชิดไม่ต้องห่วงครับชิดเบิกตั้งแต่
ในไลน์แอดด้วย
ต้นเดือนเลยครับ
เบิกก่อนหน้าเจ้แน่
โอ้แน่นอนอยู่เจ้าเจ๊
แกไม่ได้เบิกต้นเดือนหน้าแกเบิกสิ้นเดือน เดือนทุกเดือนเอา
ย่าเสร็จภารกิจการรำแล้วไปไหนต่อครับ
พี่อ้อม
จะกลับบ้าน
กลับกกอกเลย ครับผม
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่ก็เปิด
ไม่รู้ครับผม
ทีมที่มาจากกกอกก็หลายคน
เสือไม่ได้ไปกก
เดินทางบ่ายนี้เหมือนกัน ครับ
พร้อมกันแหละ
เบิกเลยเบิกทีทีเดี๋ยวได้เองเบิกทีทีเดี๋ยวได้
น้องปอนแจ้งใส่เสื้อในไลน์กลุ่มด้วย
อ้าวทำไมเปลี่ยนชุดกันเร็วแท้ โอ้มืออาชีพนะมืออาชีพมากครับรำปุ๊บเปลี่ยนปั๊บทันทีทันใดนะฮะ
ย่านมันดำเพราะว่าเสื้อขาว
ย่านย่านเสื้อขาวดำเลอะเนาะนะจะซักยากนิดนึงนะฮะ
ในไลน์กลุ่มมาดูดิ
ยังไม่ได้ซักอีกแต่ลำมัน
<laughs> เดี๋ยวได้รำอีกค่อยซักทีเดียว
มันตกได้
นะฮะบรรยากาศหลังการรำเนาะนะครับพี่เสือก็นะไปรับเงินมาแล้วนะฮะขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ คุณฝนนะครับผมนะติดต่อผ่านนะแอดมินแอดชิดนะฮะแอดชิดนะฮะ ให้รำเนาะนะก็รวมถึงนะเป็นการรำทั้งขอพรให้คุณฝนเองนะฮะในเกิดในวันเกิดในวันพรุ่งนี้นะครับผมแล้วก็ให้กับคุณลุงเนาะนะฮะพรุ่งนี้คุณลุงก็ต้องเดินทางไปศาลมุกดาหารนะครับ ก็ถือว่านะครับ ผล นะเรียกว่าผลของการรำในวันนี้นะฮะรำขอพรปู่ในวันนี้นะครับได้พรสองประการนะฮะให้ทั้งเจ้าภาพแล้วก็ให้กับคุณลุงด้วยเนาะนะครับ นะ มันได้ ปีนี้กี่ขี้ดื้อ มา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  กินไก่อีกไหมกินไก่อีกไหมไก่หนูอยู่ไหนไก่หนูอยู่ไหน ไก่พี่นิกอยู่ไหนเนาะ มามา กินไหมกินอีกไหมว่าอิ่มแล้ว มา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 กินมามามากินมา มามากินแล้ว มากินแล้วมากินแล้ว
มีสุขแล้วนิกกี้เจ้าสบายดีบ่ เจ้าอยู่จังไหน เจ้าเป็นจังไหน
นี่นี่ อันนี้ก่อนเลยแล้วไปไหน
<laughs> ออกมาไม่ต้องไปนอนตรงนู้นเอ๊ะพี่นิกกินน้ำไปยังเนาะเฟิร์นเฟิร์นนะพี่นิกกินน้ำหน่อยแล้ว ไม่ได้ขอน้ำ เอออ้าวพี่นิกมากินน้ำก่อนแล้ว กินน้ำไหมกินน้ำไหมมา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  อ่ะอ่ะมา อ่ะ กินน้ำ ไม่กินอ่ะ
โอ้ย
เมื่อกี้กินตับย่างแล้วทำไมไม่เห็นกินน้ำเนาะ หรือไปกินน้ำที่ไหนมาฮะ อย่าบอกนะไปกินน้ำสระมาน่ะ พี่นิกเขาชอบกินน้ำจากขวดนะปกตินะถ้าใครได้ดูคลิปที่พี่เสือลงไปเนาะนะครับ อ่ะนอนปะ เมื่อคืนก็อดนอนทั้งคืนนะอยู่เฝ้าพี่เสือเนาะนะครับ เมื่อคืนพี่เสือนอนนาคนเดียวนะพี่นิกก็มาอยู่เป็นเพื่อนนะนั่งนอนอยู่บนโต๊ะ นะทั้งคืนนะไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะฮะ ขอบคุณพี่นิกมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะอย่าลืม ที พี Coffee นะฮะศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หกนะครับสวัสดีครับ